พอดีเมื่อวานเดินไปตลาดเลย เห็นเนื้อสวยเลยซื้อติดมา แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะทำอะไร เลยพอดีเช้าอยากหากับแกล้มเลยเปิดตู้เย็นเห็นใบยี่หร่า เลยผัดเนื้อใบยี่หร่าเลยดีกว่าว่างั้นครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับกับแกล้มกับข้าว วันนี้เราจะพาไปทำ
เมนู
ผัดเนื้อพริกแกงโคราชนะครับ ใส่ใบยี่หร่าเดี๋ยวเราไปดูการทำกันครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาเนื้อไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แต่ขาดเลยไม่ได้เลยครับ ก็คือลับมีดให้คมก่อนนะครับ แล้วพอดีเราก็ อยากกินเนื้อ ไม่เชิงสับแล้วก็ไม่เชิงหั่นชิ้นเลยเรา ซอยเป็นชิ้นน้อยๆแล้วกันหลังจากซอยเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำใบยี่หร่ามาหั่นซอย ไม่ต้องซอยให้มันละเอียดมากนะครับ ซอยเอาแบบพอดีพอดีพอครับ ต่อไปนะครับ
Okay.
เราก็จะมา หั่นพริกแดงนะครับพริกแดงเราก็จะเอาไส้ในออกนะครับ เราเอาเฉพาะ เปลือกนอกนะครับ หั่นเฉลียงนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องพริกแกงโคราชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดหั่นซอยนะครับ เราก็หั่นซอยให้ละเอียดเลยนะครับ พอหลังจากหั่นใบมะกรูดเรียบร้อยอันนี้จะเป็นข่านะครับ แล้วก็ หั่นข่านะครับ ข่าแล้วก็เอาประมาณสัก ห้าแว่นนะครับ แล้วก็ซอยให้ละเอียดเพื่อที่จะได้ ตำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ในที่นี้เราใช้ประมาณหนึ่งต้นนะครับ ตะไคร้ก็ซอยซอยเหมือนกันนะครับ ส่วนกระเทียมเราก็จะใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับแรกเราก็จะโขลกตะไคร้โขลกข่าแล้วตามด้วยใบมะกรูดก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรก ก็
ครับเราจะโขลกในส่วนนี้ก่อนนะครับ ตำให้ละเอียดก่อนนะครับพอเราโขลกในส่วนนี้ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ต่อไปเราก็จะใส่พวกพริกและกระเทียม ตามลงไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพริกต่อไปนะครับ
แกง
เราก็จะล้างทำความสะอาดพวกใบยี่หร่าแล้วก็พริกแดงนะครับ ครับต่อไปเราจะเริ่มทำการผัดกันแล้วนะครับ ในที่นี้เราจะใช้กระทะเหล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เราคือการเรา burn น้ำมันก่อนนะครับ เอาน้ำมันไปแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อน burn จนควันขึ้นเลยนะครับ พอ burn เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาน้ำมันทั้งหมด เราไม่ใช้นะครับ เราจะเทใส่ถ้วยไว้ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการรวนก่อนนะครับกระทะแบบนี้จะเป็นการ
การเบิร์น
burn ที่แบบว่าคือว่ากระทะ เนื้อสัตว์เราจะไม่ติดกระทะนะครับ เราก็รวนประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปเราก็จะ ผัดพริกแกงนะครับ เราก็ใช้น้ำมันที่ที่มีจากในเนื้อสัตว์นะนี้เราก็จะผัดพริกแกงนะครับ
ครับ
ครับผัดไปผัดมานะครับ แต่ในที่นี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่กลัวพริกแกงไหม้อันนี้ เติมน้ำมันพืชไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ครับพอเติมน้ำมันพืชเราก็ ผัดต่อไปนะครับ ผัดจนหอมเลยนะครับ พอหอมได้ที่เราก็คลุกกับ เนื้อสัตว์เรานะครับ ต่อไปเราเป็นการปรุงรสนะครับ ปรุงรสเราก็จะใส่แค่น้ำปลา แล้วก็ ผงนัวนะครับ เราก็จะใส่นี่อีกนิดนึงนะครับ น้ำตาลทรายใส่นิดเดียวนะครับ ตัดเพื่อให้มันกลมกล่อมนะครับ อย่าใส่มากนะครับ ตัดใส่นิดเดียวพอ อันนี้ก็เร่งไฟนะครับ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ครับหลังจากเราผัดแล้วเราก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ใบยี่หร่ากับพริกแดงเม็ดใหญ่นะครับ พอผัดจนใบยี่หร่าพอสลบเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับตัก ใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ ครับลองไปทำตามกันดูได้นะครับพริกแกงสูตรนี้สำหรับผมแล้วน่าจะเหมาะเกี่ยวกับอ่า เป็นอาหารพวกป่านะครับ กบปลาไหล หรือจะเป็นพวก ของป่าๆนะครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปก่อนใครนะครับ คลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาแนะนำนะครับ คอยติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ